ครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่ที่งาน OTOP เมืองทองธานีนะครับ ก็มีสินค้ามากมายนะครับ ครับสินค้ามากมายเลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตรงบูธสามแม่ครัวนะครับ ครับ บูธบูธเยอะแยะเลยนะครับ ของกินมากมายของใช้ก็เยอะนะครับ เชิญชวนให้มาเดินงาน OTOP นะครับ เมืองทองธานี